สวัสดีค่ะ กลับมาอยู่ในเกม Minecraft นะคะทุกคน วันนี้เราก็จะมาแบบว่า ทำอะไรดี ตัดไม้อีกแล้ว เช่นเคย เนื่องจากเราเจอ creeper เราก็จะไปจัดการ creeper นะคะทุกคน เราก็ไม่ มาละไหมมาละไหม มาละไหม อยู่ไหนอะ ไม่เห็น ช่างมัน ช่างมัน ปล่อยมันไป อย่างที่เป็น เนี่ย เมื่อวานเราเล่นต่อ เนี่ย ทุกคนคอมเมนต์หน่อยว่ามันสุกยัง เราจะลองเก็บอันเดียวนะ เอ้ย สุกแล้ว สุกแล้วทุกคน วันนี้เนื่องจากเราจะทำคอกงัวนะคะ เราจะเลี้ยงวัวตรง นี้ อันคอกนี้ตอนแรกเลี้ยงไก่แต่ไก่ตายแล้ว เราจะไปตัดไม้กันนะคะทุกคน ไปเลย เชี่ย เกือบตกค่ะทุกคน ตัดไปเลยไม้นี้ อาจจะไม่พูดก็ต้องขออภัยด้วยนะคะทุกคน เหมือนว่าเราจะขึ้นไปไม่ถึงนะ ทำไมมันสูงจังไม่ชอบเลยไม้อันเนี้ย เมื่อกี้มันอยู่ทางไหนวะลืมแหละ EP นี้ EP 2 นะจ๊ะทุกคน จักสิเว้าหยัง ปกติเล่นเกมก็จะไม่ค่อยพูดนะ ไอเชี่ยจะมืดแล้ว ขอไปนอนก่อน เรากลัวความมืด เรายังกากอยู่ อาวุธยังไม่พร้อม เข้าบ้านไปนอนกันเถอะ นอนแล้วนะ หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด แปด เก้า 10 โอ้เช้าแล้วไปตัดต่อค่ะทุกคน ที่ไม่ตัดต่อคือกลัวความมืดยัน กันยัน แล้ว บ่อยากวิ่งปานใดดอก เบื่อไม้ใหญ่ ใครเบื่อก็คอมเมนต์ด้วยนะคะ เห็นไหม หมดยังอะ น่าจะหมดแล้วเนาะ น่าจะหมดแล้วแหละ ตัดก่อนเนาะ เจอสเกลิตันอะเห็นไหม เรากากอยู่ กากอยู่ ขวานใกล้พังแล้วอะ คลิปนี้ประมาณ 15 นาทีก็พอนะทุกคน มันจะได้ลงเร็วเร็ว มีเสียงก็ต้องขออภัยด้วยนะคะทุกคน มันคือเสียงโทรศัพท์ของคุณยายของเรานะคะ คงไม่ได้ยินหรอก ถ้าไม่ได้ยินก็คอมเมนต์ ถ้าได้ยินก็คอมเมนต์นะคะ ประมาณนี้ เสียงจะประมาณนี้นะคะ ฮัลโหลมาเต้ตึงตึง ฮัลโหล ได้แล้วหนึ่งชุด 22 ไม้ ไม้ใหญ่ขอไม่ตัด โอเค แค่นี้แหละทุกคนกลับบ้าน ดูสิ มีไก่ ทำไมเราโชคร้ายจังเลยตอนนั้น เฮ้ย เลี้ยงไก่ไหมทุกคน ไก่จ้า มาหาฉันแน่
ยาส่วนที่เธอซื้อไว้ให้ก็หมดแหละ พ่อถามเมื่อวานยาหมดแล้วตังค์ยังไม่มี
เสียงหมาเห่าค่ะทุกคน
กินนะ เดี๋ยวก็ค่าน้ำค่าไฟมา
ได้เลี้ยงไก่แล้ว
6 ธันวาเธอก็จ่ายมาเยอะ6 ธันวาเธอก็จ่ายค่าน้ำอีก
ท่าเขาเหรอเนี่ย หิวจังเลยทุกคนเดี๋ยวมันเก็บได้แล้วเนาะ ทำคอกวัวกันเถอะทุกคน ก่อนแรกคาบไม้ อันนี้แหละ
เออแล้วพ่อไอเนี่ยพวกไอ้วุฒิมันมาเนี่ยไม่รู้มันจะกลับเมื่อไหร่ ไม่แม่คุยกับพ่อว่าถ้ามันคุยเอ้ยถ้ามันกลับแม่ก็ฝากขา ทีวีไปให้ไง
คอกวัวจะต้องใหญ่นะคะทุกคน
เกี่ยวข้าวกันอยู่
ก็จะประมาณนี้เนาะ คอกวัวของเรานะคะทุกคน เหลือไม่เป็นไร เผื่อคอกแกะ เผื่อคอกแกะ เอาประตูชี้ ประตูอยู่ใส ไม่มีขวานอีกู ขวานหินไปก่อน นี่ วัวจ้าอยู่ใส เมื่อกี้ยังเห็นเดินเพ่นพ่านอยู่เลย เดี๋ยวไปหาก่อน ตามมาตามมา แย่นเหยียบเขาอีก มานี่นี่ ตามมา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  ไม่ได้เรียกหมา ไม่ได้เรียกหมา โอเค รีบออก เอา อะไรเนี่ย กินข้าวไปฟรี หรือว่าเราให้ไม่ครบ เอาใหม่ เอา เออ ได้แล้ว นานจริงพวกเธอ นี่ก็จะเป็นทางลงไปเหมือง ต่อไปเราก็จะทำ เดี๋ยวดูก่อน โต๊ะครับสามารถทำอะไรบ้าง อะไร ตะขอ กับดักเชือก เป็นไม่เคยใช้เลย อันนี้เตาเผา เตาเผาสำรองบ้าน เตาเผา เดี๋ยว มีอะไรบ้างเนี่ยในบ้านเนื้อ ว้าว เนื้อไก่ เก็บอันนี้ก่อนเนาะ วิทอสยาเก็บ อุ้ย เก็บ เดี๋ยวเผาอาหารก่อน สามมันก็พอแล้ว 12 นาทีแล้วเหรอ อีก 3 นาทีเราก็ต้องจากกันนะคะทุกคน ไม่เป็นไร EP หน้าก็มาทำอย่างอื่นแทนเนาะประมาณเนี้ย บางทีมันก็ 20 นาทีไปเลยนะคลิปนี้ เราจะตัดไม้อีกแล้ว คือไม่เจอเหมืองนอกจากให้เราขุดไปเองอะทุกคนมันยุติธรรมเลย ข้างบ้านเปิดเพลงไม่ต้องสนใจหรอกค่ะ ไก่ปิ้งเสร็จยังเนี่ย ดีนะที่ไม่เป็นไก่ไม้ เราจะต้องผลิตอาหารให้ได้เยอะกว่าเดิมนะคะทุกคน โอเคค่ะสำหรับวันนี้ก็ต้องขอแค่นี้นะคะ ยังไงก็อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe และอย่าลืมกดกระดิ่งให้ช่องเรานะคะสำหรับวันนี้ก็ต้องขอแค่นี้นะคะ บ๊ายบาย จุ๊บจุ๊บ เอีย ทรายเพียบเลย